สวัสดีครับ ผมนายศิวกรพิมพา ครูผู้รับผิดชอบโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนั้น เป็นการช่วยเหลือและดูแลนักเรียนอย่างเป็นระบบ ผ่านกระบวนการ ขั้นตอน และวิธีการที่เหมาะสม สำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์นั้น เราได้ใช้กระบวนการนั้นทั้งหมด 5 ขั้นตอน ซึ่งแต่ละขั้นตอนมีรายละเอียดสำคัญดังต่อไปนี้ครับ ครับสำหรับขั้นตอนที่1นะครับก็คือเป็นขั้นตอนที่พูดถึงเรื่องของการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลนะครับสำหรับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ให้เราทราบถึงข้อมูลนะครับในเชิงลึกของนักเรียนนะครับเพื่อนำสู่การวิเคราะห์ในลำดับถัดไปได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานั้น ได้รวบรวมข้อมูลนักเรียนผ่าน 2 ระบบด้วยกัน คือระบบสารสนเทศการศึกษาพิเศษ หรือที่เรารู้จักกันในระบบเซตนะครับและระบบปักหมุดบ้านนักเรียนหรือ Student Map นะครับซึ่งทั้ง 2 ระบบนี้นะครับทำให้คุณครูเนี่ยเข้าใจสภาพปัญหาในเชิงลึกของนักเรียนนะครับและนำ ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยครับกลับมาวิเคราะห์ในเรื่องของจุดเด่นและจุดด้อยของนักเรียนเป็นรายบุคคลนะครับ ขั้นต่อมาคือการคัดกรองนักเรียนสำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษของเรานั้นได้ใช้แบบประเมิน SDQ ในการแบ่งกลุ่มหรือจัดกลุ่มนักเรียน ซึ่งเราสามารถแบ่งกลุ่มของนักเรียนนั้นได้ 4 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มพิเศษ กลุ่มพิเศษนี้คือกลุ่มเด็กที่มีความโดดเด่น ด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ อันที่ 2 คือกลุ่มปกตินะครับ ซึ่งเด็กกลุ่มนี้เนี่ยจะประเมินแล้วอยู่ในเกณฑ์การประเมินในระดับปกติตามแบบประเมินนั่นเองนะครับ ซึ่งเด็ก 2 กลุ่มนี้จะต้องได้รับการส่งเสริมและพัฒนาจากศูนย์ต่อไปนะครับ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มเสี่ยง ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ประเมินแล้วจะอยู่ในสภาวะที่มีความเสี่ยง มีแนวโน้ม มีปัญหา ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือผ่านกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่มีปัญหา นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ประเมินแล้วพบว่าเด็กนั้นอยู่ในเกณฑ์ของการที่มีปัญหา ต้องได้รับการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ซึ่ง 2 กลุ่มนี้จำเป็นที่จะต้องได้รับการป้องกันและแก้ไขปัญหาจากสถานศึกษาได้อย่างถูกวิธี สำหรับขั้นตอนถัดมาคือการส่งเสริมและพัฒนา สำหรับขั้นนี้เป็นการสนับสนุนให้นักเรียนทุกกลุ่มมีคุณภาพ มีพัฒนาการเต็มศักยภาพ และมีความภาคภูมิใจในตนเอง ผ่านโครงการที่สำคัญต่างๆของศูนย์ ซึ่งได้แก่โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ซึ่งโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมและพัฒนาเด็กให้มีความรู้และทักษะชีวิตเพิ่มมากขึ้น กิจกรรมต่อมาคือ กิจกรรมภายใต้โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ซึ่งทางศูนย์ได้รับรางวัลระดับ 2 ดาว โครงการนี้ได้ส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมให้เกิดขึ้นแก่นักเรียน 3. กิจกรรมพลานามัยสดใสสมวัย เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านสมรรถภาพทางร่างกาย สังคม อารมณ์ และจิตใจของนักเรียน 4. กิจกรรมร้อยสารแก่นศิลป์เป็นกิจกรรมที่เพิ่มทักษะชีวิต ให้นักเรียนรู้จักใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติ และโครงการสุดท้ายนะครับเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ซึ่งโครงการนี้เป็นการชี้นำและก็สนับสนุนให้นักเรียนรู้จักทักษะในเรื่องของการฝึกอาชีพนะครับ แล้วก็ทักษะของการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมในอนาคตนั่นเองครับ ขั้นตอนต่อมาครับคือการป้องกันและแก้ปัญหาสำหรับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการช่วยเหลือผ่านวิธีการต่างๆตามความเหมาะสมสำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษของเรานะครับได้ดำเนินการต่างๆดังนี้นะครับ 1. โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งโครงการนี้เป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่คุณครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับให้มีความพร้อมทั้งในเรื่องของความรู้นะครับทักษะและเทคนิคต่างๆไปใช้นะครับแก่นักเรียนที่ตนเองรับผิดชอบนะครับโครงการที่2คือโครงการบริหารจัดการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติในสถานศึกษานะครับโครงการที่3โครงการเตรียมความพร้อมสถานศึกษาก่อนการเปิดภาคเรียนภายใต้ยุคโควิด -19 ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะครับที่คุณครูจะต้องมีการเตรียมความพร้อมรับเด็กนักเรียนเพื่อให้เด็กนักเรียนนั้นมีความปลอดภัยนะครับมากที่สุดนะครับในเรื่องของสถานการณ์โควิดตรงนี้และสุดท้ายคือการให้บริการทางกายภาพบำบัดแก่เด็กพิการวัยเรียนตามบ้านซึ่งทางศูนย์การศึกษาพิเศษนั้นได้ส่งคุณครูกายภาพบำบัดนะครับลงพื้นที่ไปยังบ้านของเด็กและตามหน่วยบริการต่างๆนะครับจำนวน 11 หน่วยบริการนะครับเพื่อบริการทางกายภาพบำบัดให้แก่เด็กนะครับและตรงนี้ก็ได้มีการ follow up นะครับในเรื่องของพัฒนาการนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการทำกายภาพบำบัดนั่นเองครับ ครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของการส่งต่อ ในกรณีที่ครูประจำชั้นเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหานักเรียนได้ก็จะเกิดการส่งต่อภายในไปยังครูที่มีความสามารถเฉพาะด้านนั่นคือครูการศึกษาพิเศษและหากเกินความสามารถของครูการศึกษาพิเศษก็จะเกิดการส่งต่อภายนอกสถานศึกษาไปยังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางได้แก่นักจิตวิทยานักกิจกรรมบำบัดและนักสังคมสงเคราะห์ จะเห็นได้ว่าจากการดำเนินงานที่ผ่านมา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้มีส่วนช่วยพัฒนาศักยภาพต่างๆ ของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นด้านตัวนักเรียน ครอบครัว สังคมและเศรษฐกิจ ซึ่งส่งผลให้นักเรียนสามารถใช้ชีวิตบนพื้นฐานแห่งความจริง มีภูมิคุ้มกัน และมีทักษะทางชีวิตที่เข้มแข็ง อีกทั้งสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบคุณครับ